เต้ยลาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทั้งช่องยี่พี่เจ้าปากในช่วงเช้า เบิ่งบรรยากาศเจออาหาร
ขอบคุณคณะกรรมการในค่ำคืนนี้ที่ไว้วางใจทีมงานลูกหลานหมอลำเยอะเด่นเพชรลำเพลินครับและก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็นท่านสหอปป
ครับหรือว่าจะเป็นหน่วยงานรักษาความปลอดภัยทุกท่านหรือว่าจะเป็นพ่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านหรือท่านผู้รักษาเขตท้องที่แต่ละพื้นที่ที่ให้ความอำนวยการสะดวกแก่ทีมงานลูกหลานได้ลงหลักปักฐานทำการแสดงในค่ำคืนนี้สำหรับพี่น้องด้านหน้าเวทีเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพมีแต่ความสุขนะครับเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนเด้อแม่เด้อมีความสุขทุกท่านครับกลับบ้านโดยปลอดภัยครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทีมงานพอหักแม่หักปักมวลฮอดทุกคนนะคะเด้อเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
ต้องไปนะครับบรรยากาศใจยากของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ เวลาเสร็จครับเรียบร้อยนะครับทีมงานมาหักมักมวนทีมพอหักมักมวน นะครับ <laughs> ก็คือสร้างกับ นะครับ มามวนมาผู้สาว มามวนมาพี่นาง มามวนปะ เจ้มวนปีหน้าจ้างอีกเด้อ ปีหน้าจ้างอีก เอา หมอลำมวนบ่แม่ มวนบ่หมอลำ
ม่วนจ้า
เจ้โอ้ทีมงานแม่พระเอกหมิงแม่นบ่นี่
ฮะ
ทีมงานแม่พระเอกหมิงแม่นบ่ อันที่ว่าบ้านไหนก็เราส่วนไปว่าไปขึ้น
จ้า ลูกกระบิน ลูกกระบิน
ว่าไปลงป่าบ้านนั้น บ้าน
แม่แรงไปเรียนไส
แม่นบ่ ฮะ
อ๋อแม่คนนั้นที่เพิ่นชวนมาจะไปดูไอ้บอยไงบอย
โอ้ เออ
บอยแม่แรงบอยสิริชัย
เข้ามาขอแดง เออขอแดง
บ่เราว่าเราเสีย
เออแล้ว
ลงป่าเราส่วนไปกินปลาบ้านเราไหม
ชวนข่อยไปนอนบ้านเพิ่นน่ะ
เอาแม่แรงไปเรียนไส
มื้อแลงบ่มีงานครับ
กลับบ้านบ่
มีวัน ครับผม ก็มีอีกวันที่4 เมษายนก็
อยู่ไส
อยู่อุดรพุ่นน่ะ
โอ้ก็ได้มาเกตเฮาเนาะ
ไกลอยู่ ก็ได้มาทางนี้ก็แม่เนาะ
จ้า
แล้วสิได้มาทางนี้ง่ายบ่
โชคดีเด้อเด้อ
กับพุ่นล่ะครับ อันรอเบิ่งบุญบั้งไฟคือจั่งใด เพราะว่า
บุญบั้งไฟเดือน6
ครับรอเบิ่งก่อนสถานการณ์เพิ่นว่าเพิ่น ก็บ่ทันได้แจ้งรายละเอียดนะครับครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ จับโชคดีลูกจ้า จ้าจ้า
ชอบพระเอกเล็ก
โอ้ยพอเสียงดีบ่แม่
โอ้ยชอบเบิดทุกคนเนี่ย <laughs> บ่ฮักบังสั่งเดียงดอก
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
หลานลูกน้อง
เอา เขาก็เก็บสิ่งเก็บของ ของขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถไปนี่นะครับ ผ่านพ้นไปดีๆนะครับสำหรับ ทีมงานเพชรลำเพลิน ขึ้นนะครับอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี วัดใหม่กรุงทองนะครับ บางบาปีหน้าปีสิมาฟ้าใหม่ขอห้องเสียมารับใส่พี่น้องทั้งปีอีก นะครับ มาเขาก็เก็บสิ่งเก็บของ เดินทางกลับสำนักงานไปละกลับบ้านกลับซองไปเฮา เอาเนี่ยครับ จ้า เอา ทีมงานเฮา เอกนักเอก เก็บสิ่งเก็บของ เอาคือบ่เก็บของมึง หืม นี่ว่าเจ๊ ไอ้เราสิยับง่ายใส่สวยมั้ง สั่งหน่อยคิดสั่งหน่อยคิดสั่งหน่อย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไอเดียไว้สำหรับพอคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อพลาดในคลิปต่อไปทางช่องเอดีพีเจ้าปากนะครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ